ความสำคัญของค่าการกระจายนะค่าการกระจาย ค่าการกระจายนี้ก็คือ ค่าที่บอกความแตกต่างของข้อมูลนะค่าการกระจายเราเรียนมาแล้วนะ ค่าการกระจาย คือค่าที่บอกความแตกต่างของข้อมูลนะ กระจายก็คือ แตกต่าง นะ แตกต่างของข้อมูล นะ ซึ่งที่เราเรียนก็น่าจะมี2วิธีนะอันที่1เรียนเหมือนไม่ได้เรียนก็คือ ค่าการกระจายชนิดที่เรียกว่าพิสัยนะ พิสัยนั้น คำนวณมาจากเอาข้อมูลตัวที่ มีค่าสูงสุดนะข้อมูลที่มีค่าสูงสุด พิสัยข้อมูลที่มีค่า สูงสุดนะแล้วก็ลบด้วยข้อมูลที่มีค่า ต่ำสุดนะอันนี้ง่ายนะ คือ ค่าการกระจายพิสัยเนี่ยคิดเฉพาะข้อมูล2ตัวคือตัวที่สูงสุดกับตัวที่ต่ำสุดนะมาลบกันก็ได้เป็นพิสัยออกมาซึ่งบอกความแตกต่างคือบอกช่วงของข้อมูล จากต่ำสุดไปยังสูงสุดนั่นเองนะคิดจาก ข้อมูลแค่2ตัวคือตัวสูงกับตัวต่ำตัวอื่นๆนั้นไม่ได้ออกมาคิดนะเพราะฉะนั้นพิสัย จึงเป็นค่าการกระจายที่บอกคร่าวๆง่ายๆให้รู้ว่าข้อมูล สูงสุดต่ำสุดมันห่างกันแค่ไหนแค่นั้นเองนะ ไม่เรียนก็เหมือนเรียนพิสัยคือเราต้องรู้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะ ส่วนอันที่สองตัวนี้ใช้กันเยอะเขาเรียกว่าส่วน เบี่ยงเบนนะมาตรฐาน ซึ่งเราจะย่อด้วยตัว S นะตัว S ส่วนเบนมาตรฐานตัวนี้ การคิดตัวนี้เนี่ย นะเขาคิดมาอย่างนี้ ตัวนี้นั้นคิดจากข้อมูลทุกๆตัวที่อยู่ในชุดนั้นๆนะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะ คิดทุกๆตัวนะส่วนเบนมาตรฐานเนี่ย คือขั้นแรกเขาก็หาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ก่อนหลังจากนั้นเอาข้อมูลแต่ละตัวเนี่ย ไปลบกับค่าเฉลี่ย ซึ่งตัวนี้เคยเรียกแล้วว่าเป็นส่วนเบี่ยงเบน เป็นส่วนเบี่ยงเบน เบี่ยงเบนมีทั้งเครื่องหมายบวกและมีเครื่องหมายลบนะ เบี่ยงเบนก็คือบอกว่าข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยมันห่างมันต่างจากค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ซึ่งเนื่องจากว่าตรงนี้มันมีทั้งเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบมันจะวุ่นวายในทางคณิตศาสตร์มันคำนวณเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนี่มันวุ่นวายเพราะฉะนั้นเขาก็ยกกำลังสองเพื่อขจัดปัญหาเครื่องหมายลบ ยกกำลังสองให้ตัวส่วนเบนมายกกำลังสองเนี่ยเราจะเรียกว่าความแปรปรวนนะ ความแปรปรวน ของข้อมูลแต่ละตัวของข้อมูลแต่ละตัวยกกำลังสองเป็นความแปรปรวนนะ เสร็จแล้วเอามารวมกันคือความแปรปรวนของข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยมารวมกันแล้วก็หารด้วย n อันนี้ก็จะเรียกว่าความแปรปรวนเฉลี่ยก็ได้นะตรงนี้ ซึ่งสเกลของมันก็จะเป็นสเกลกำลังสองจะเห็นว่ามันยกกำลังสองนะ นี่เรียกว่าความแปรปรวนเฉลี่ยเพราะมีการรวมความแปรปรวนของข้อมูลแต่ละตัวแล้วก็หาร n เนี่ยความแปรปรวนเฉลี่ยไอ้พวกนี้คือพวกสเกลกำลังสองนะ เสร็จแล้วเนื่องจากส่วนเบนมาตรฐานที่ใช้งานจริงนั้นก็ต้องเป็นสเกลกำลังหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ ความแปรปรวนเฉลี่ยเนี่ยมาใส่เครื่องหมายรากที่2เข้าไปนะ ก็เครื่องหมายรากที่2เนี่ยมันจะทำหน้าที่ถอดสเกลที่เป็นกำลังสองแล้วก็ถอดความแปรปรวนให้กลายเป็น ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็เป็นสเกลกำลังหนึ่งเหมือนกับข้อมูลปกติ อันนี้คือสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วพวกนี้มันจะชัดเจนนะส่วนเบนมาตรฐานก็คือชัดเจนในข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นั้นชัดเจนนะ สูตรหนังสือความหมายชัดเจน เอาละ นี้เรามาดู ความสำคัญของค่าการกระจายนะเรามาดู โดยปกติเวลาเราไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วนะเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดของผู้ที่เก็บรวบรวมข้อมูลก็คือต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลหา สิ่งที่เรียกว่าตัวแทนของข้อมูลนะฮะตัวแทนของข้อมูล ซึ่ง ไอ้ตัวแทนของข้อมูลเนี่ยเราเคยพูดแล้วว่าเราจะใช้สิ่งตัวเนี้ยใช้ค่ากลางนะ เป็นตัวแทนของข้อมูลนะ ซึ่ง อันนี้มันจะอยู่ในเรื่องการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางตรงนี้ เราจะใช้ค่ากลางของข้อมูลเป็นตัวแทน ของข้อมูลทั้งหมดนะ ทีนี้ค่ากลางของข้อมูลนั้นนะ มันจะมีอยู่3ชนิด ชนิดที่1เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ชนิดที่2ก็เรียกว่ามัธยฐานชนิดที่3ก็เรียกว่า ฐานนิยมนะ ซึ่ง ค่ากลางของข้อมูลที่จะใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้ง3ชนิดเนี่ยมันมีวิธีการหามาวิธีการคำนวณแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดว่าตัวนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะเราก็ต้องรู้ทันทีเลย วิธีการมันมาจากการเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมแล้วอะไร แล้วหารด้วยข้อมูลทั้งหมด นะค่าเฉลี่ยเลขคณิตตัวนี้ มันจะเป็นตัวบอกขนาดของข้อมูลว่ามันมากน้อยโดย รวมและโดยเฉลี่ยนะเท่าไหร่ตัวนี้จะบอกขนาดของข้อมูลเพราะว่ามันเอาข้อมูลทุกตัวเนี่ยมารวมแล้วหาร ก็มันเราต้องรู้ว่าเวลาพูดถึงค่าเฉลี่ยมันคือเอาข้อมูลทุกตัวรวมแล้วหารได้ค่ามาค่าหนึ่ง เรียกว่าค่าเฉลี่ยใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลนะ ทีนี้ถ้าเขาใช้ ตัวแทนของข้อมูลที่เป็นมัธยฐาน เราก็ต้องรู้ว่าตัวแทนข้อมูลที่เป็นมาตรฐานนั้นนะ ได้มาจาก เราต้องเรียงข้อมูลก่อนนะเรียงข้อมูลก่อน แล้วก็ข้อมูลตัวที่อยู่ตรงกลางนะ ข้อมูล ที่มีค่าอยู่ตรงกลางนะ ข้อมูลที่มีค่าอยู่ตรงกลางนั่นแหละเอาไปเป็นตัวแทนของข้อมูลซึ่งเราเรียกข้อมูลนี้ว่ามัธยฐานว่าต้องรู้ว่าถ้าเขาบอกว่ามัธยฐานเราก็รู้ว่าไอ้ข้อมูลที่นำมาเนี่ยมันไม่ได้ รวมและหารนะไม่ได้รวมและหารมันเป็นการเรียงข้อมูลแล้ว ข้อมูลตัวที่ได้มาเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่ามัธยฐานมีค่าเท่าไหร่เราก็ต้องบอกได้เลยทันทีว่าอ๋อมัน มีข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่ามันน่ะครึ่งหนึ่งแล้วก็มีข้อมูลที่มีค่ามากกว่ามันน่ะเป็นจำนวนอีกครึ่งหนึ่งก็มันอยู่ตรงกลางอันนี้คือมัธยฐานนะ ส่วนฐานนิยมนั้นก็คือ ดูนะข้อมูลตัวที่ ความถี่ มากที่สุดนะ เราก็ดูข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุดตัวนี้เราฐานนิยมเพราะฉะนั้น เวลาพูดถึงตัวแทนข้อมูลหรือค่ากลางค่าเฉลี่ยเราก็ต้องรู้มันมาอย่างไรมันต้องรู้มาอย่างไรนะ มัธยฐานก็ต้องรู้ว่ามาอย่างไรฐานนิยมก็ต้องรู้ว่ามาอย่างไร ทวนอีกครั้งค่าเฉลี่ยมาจากข้อมูลทั้งหมดรวมแล้วหาร ส่วนมัธยฐานคือข้อมูลที่มีค่าอยู่ตรงกลางเมื่อมันอยู่ตรงกลางก็แสดงมันมากกว่าข้อมูล มีค่ามากกว่าข้อมูลอื่นประมาณครึ่งหนึ่ง ของข้อมูลทั้งหมดแล้วก็น้อยกว่าข้อมูลอื่นประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะ ประมาณอยู่ตรงกลางมัธยฐานส่วนฐานนิยมก็ คือที่มันปรากฏบ่อยข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุดเพราะฉะนั้นค่ากลางทั้ง3ชนิดที่จะใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นค่าเดียวกันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะสมมติค่าเฉลี่ยเท่ากับ50มัธยฐานก็ไม่จำเป็นเท่ากับ50เป็นอย่างอื่นก็ได้นะเป็น45เป็น70แล้วแต่นะ แต่ว่าถามว่ามันจะเท่ากันได้ไหมก็ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วมัน ไม่น่าจะเท่ากันไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันเพราะวิธีการได้มาของค่าเหล่านี้มันไม่เหมือนกันนะ มันไม่จำเป็นต้องเท่ากันทีนี้ เมื่อเราเก็บข้อมูลและได้ข้อมูลดิบมาเยอะแยะแล้วก็ทำวิเคราะห์ข้อมูลนะสิ่งแรกที่สำคัญก็คือต้องหาตัวแทนของข้อมูล ก็บอกแล้วตัวแทนข้อมูลนั้นคือใช้ค่ากลางอันนี้เป็นตัวหลักเลย หลักในการวิเคราะห์ข้อมูลคือต้องหาตัวแทนของข้อมูลให้ได้ต้องหาค่ากลางของข้อมูลให้ได้นะจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะ แต่โดยมากจะใช้ค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยมากจะใช้ตัวนี้นะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต หลังจากนั้นนะ เขาบอกว่าถ้าจะต้องการให้เห็นสภาพของข้อมูลดิบชัดเจนยิ่งขึ้นนะ เขาก็แนะนำว่าควรจะบอกนะ ค่าการ กระจายเข้าไปด้วยนะ ค่าการกระจายด้วยนะค่าการกระจาย ด้วยซึ่งอันนี้จะเป็นตัวประกอบนะ ที่เราเจอกันบ่อยคือตัวแทนของข้อมูลเราใช้ค่าเฉลี่ย ส่วนค่าการ กระจายซึ่งเป็นตัวประกอบนะเราจะใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนี้เราจะเห็นบ่อยนะเราจะเห็นบ่อย ใช้คู่กันใช้เยอะนะตัวนี้เป็นพระเอกเลยตัวนี้นะส่วนอันนี้เป็นประกอบนะประกอบเพื่อเห็นลักษณะข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของความแตกต่างของข้อมูลนะ ครูยกตัวอย่างนี้ ยกตัวอย่างนี้ สมมุติว่า <coughs> มี3ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่นะ มี3ครอบครัวนะแต่ละครอบครัว มีสมาชิกนะแต่ละครอบครัวมีสมาชิก นะ5คนนะ แต่ละครอบครัวมี3ครอบครัวแต่ละครอบครัวมีสมาชิก5คนนะ แต่ละคน มีรายได้ ดังนี้นะรายได้ดังนี้ ครอบครัว A ก็แล้วกันนะครอบครัว A มี5คนนะรายได้ของครอบครัว A คนที่1ได้6คนที่2ได้6คนที่3ได้6รายได้ต่อเดือนนะเงินเดือนนั่นแหละ คนที่4ได้6 6หน่วยหมื่นนะหน่วยหมื่นบาทนะอันนี้ เพื่อมันง่ายนะหน่วยหมื่นบาท นี้นะครอบครัว A นะครอบครัว A สมมติเราเป็นคน สำรวจข้อมูลนะในหมู่บ้านใน ตำบลหนึ่งนะครอบครัว B นะครอบครัว B นะครอบครัว B มี สมาชิกคนแรกมี รายได้ 40,000 นะ 50,000 60,000 70,000 80,000 นี่ครอบครัว B ครอบครัว C นะ มีรายได้ 1 2 6 นะ 10 11เห็นไหม ครอบครัว3ครอบครัวนี้ ทีนี้สมมุตินะ เมื่อเราไปเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับรายได้ของสมาชิกในครอบครัว3ครอบครัวนี้แล้วเราก็ทำเสนอรายงาน ผู้บริหารหรือทำเป็นรายงานออกมาเป็นประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะ ถามว่า เราจะเสนอ ภาพรวมหรือผลสรุป เฉพาะค่าเฉลี่ยได้ หรือไม่หรือควรหรือไม่ เรามาดู ครอบครัวแรกนะครอบครัวแรกคือโดยปกติข้อมูลดิบเหล่านี้เราจะไม่ได้นำออกไปแสดงนะครัวดิบนะ ข้อมูลดิบ พอเรา วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อมูลไปแล้วข้อมูลดิบอันนี้ก็จะเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เราถ้าอยู่ในกระดาษแล้วก็พยายามทิ้งประมาณนั้นนะข้อมูลดิบแบบนี้ ไม่ได้นำเสนอนะจริงๆแล้วถ้าเรา ทำงานจริงๆข้อมูลดิบเหล่านี้จะมี ปริมาณเยอะนะเป็นข้อมูลหลายๆข้อมูลเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะข้อมูล ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นที่เราต้องทำให้ได้ก็คือภาพรวมของข้อมูลดิบเหล่านี้คือต้องไปวิเคราะห์ข้อมูลนะ และสิ่งแรกที่ต้องทำคือค่าเฉลี่ยนี่นะเป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดนะ อ่ะครอบครัว A สมมุติเราไปทำรายงานสรุปเป็นค่าเฉลี่ยออกมาครอบครัว A มีค่าเฉลี่ยของรายได้มีรายได้เฉลี่ยเท่าไหร่แล้วก็6เนี้ยมารวมกัน ได้30นะ 60,000นะ30หารด้วย5ก็จะได้60,000นะ60,000ครอบครัว B หาค่าเฉลี่ยออกมา ก็4บวก6ได้10 5 7 8 20ก็30เหมือนกันนะ30หาร5ก็ได้60,000เฉลี่ยครอบครัวนี้มีรายได้เฉลี่ยต่อคนเนี่ย60,000เท่ากันนะเท่ากันเฉลี่ย ครอบครัวต่อไปนะ6 8 9 x bar รวมแล้วหารรวม30หารด้วย5ก็ได้เท่าไหร่เหมือนกัน60,000นะ นั่นจะเจนว่านะถ้าเราคิดเฉพาะตัวแทนของข้อมูลในที่นี้ก็คือใช้ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะได้ว่าแต่ละครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยเท่ากันคือที่ 60,000 บาท ถ้าเรานำเสนอไปแค่นี้จริงๆแล้วนะถ้า เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัว 60,000 บาทเนี่ยมันไม่ได้มา จากข้อมูลชุดเดียวกันนะ 60,000 ในข้อมูลเหล่านั้นมันมีความแตกต่างกันอยู่นะแตกต่างกันอยู่ แล้ว ถ้าเรานำไปเสนอแค่นี้คนที่ดูข้อมูลของเราอาจจะเข้าใจว่า ครอบครัว3ครอบครัวนี้จะมีสภาพความเป็นอยู่อะไรที่มันเหมือนกันคล้ายๆกันนะ แต่ความเป็นจริงเมื่อลงไปดูเรื่องรายได้ของแต่ละครอบครัวนี้จะเห็นว่านะมันมีบางครอบครัวในรายได้ เท่ากันเป๊ะเลยใกล้เคียงกันมากหรือบางครอบครัวมีรายได้แตกต่างกันเพราะฉะนั้น ไอ้ครอบครัวที่มีรายได้แตกต่างกันเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อว่าเนี่ยครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้เนี่ยคนในครอบครัว จะต้องมีฐานะสภาวะที่ใกล้เคียงกันนะแล้วถ้ามีฐานะความเป็นอยู่แตกต่างกันมันอาจจะ ไม่สงบอาจจะทะเลาะกันก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในลักษณะแบบนั้นน่ะสิ่งสำคัญก็คือควรจะบอกสิ่งที่เรียกว่า ค่าการ กระจาย ด้วยนะเพื่อประกอบกับค่าเฉลี่ยตัวนี้นะค่าการกระจายในที่นี้ จะเลือกใช้พิสัยก็แล้วกันเพราะมันง่ายดีนะขี้เกียจไปคำนวณส่วนเบนมาตรฐานเพื่อเห็นความสำคัญของค่าการกระจายถึงจะเลือกใช้พิสัย เอาละมาดูครอบครัว A มีพิสัยเท่าไหร่ ก็สูงสุดก็6ต่ำสุดก็6ก็คือ6ลบ6ได้0ครอบครัว B มีพิสัยเท่าไหร่สูงสุด8ต่ำสุด4ลบกันเหลือ4เนี่ย ครอบครัว C มีพิสัยเท่าไหร่พิสัยสูงสุด11 11หมื่นก็คือ110,000นะเนี่ยลบ1เท่ากับเท่าไหร่10นะหมื่นนะหมื่น หมื่นนะหมื่นหลักหมื่นนะ หลักหมื่นหลักหมื่น หลักหมื่นนะ ข้อมูลดิบพวกนี้เราจะไม่แสดงนะไม่แสดงไม่แสดงนะ เพราะฉะนั้นนี่เราจะเห็นว่า ถ้าเรา รายงานเป็นภาพสรุปออกไปอย่างนี้ใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคู่กับพิสัยนะคนที่มาดูข้อมูลของเรานายกอบต.หรือประชาชนทั่วไปมาดูข้อมูลของเราหรือฝ่ายมั่นคงอะไรมาดูข้อมูลของเราก็จะเห็นว่าเนี่ย3ครอบครัวนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยรายได้เท่ากันก็จริงแต่ว่า ความแตกต่างนะครอบครัวแรกครอบครัว A เนี่ย ความแตกต่างเป็นศูนย์แปลว่าสมาชิกทุกคนมีรายได้พอกันเลยเท่ากันเลย ส่วนครอบครัว C เฉลี่ย 60,000 เท่ากับครอบครัว A แต่ว่าพิสัยออกมา10แสดงว่าเราต้องรู้ว่าไอ้10ตัวนี้คือความแตกต่างระหว่างคนที่มีรายได้สูงสุดกับคนที่มีรายได้ต่ำสุดเนี่ย10 10 หมื่นก็คือ 100,000 บาทนะ เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของ นะสภาพความเป็นอยู่ในครอบครัวเนี่ยครอบครัว C จึงเป็นครอบครัวที่ควรจะเฝ้าระวังว่า มันสมาชิกในครอบครัวนะมีรายได้แตกต่างกันนะเพราะเราเห็น ตัวเลขตรงนี้เราเห็นภาพสรุปตรงนี้เฉลี่ย6แต่ว่า พิสัย10เนี่ยเราก็มามองครอบครัวนี้เราต้องรู้แม้ว่าเราจะไม่มีข้อมูลดิบเหล่านี้นะนายกอบต.อาจจะไม่มีข้อมูลดิบเหล่านี้นะแต่ดูจากตัวเลข2ตัวที่บอกอย่างนี้ ก็ พอจะรู้ว่าเนี่ยข้อมูลนี้เฉลี่ย 60,000 ก็จริงนะเป็นคนมีฐานะก็จริงในครอบครัวแต่ว่าในครอบครัวสมาชิกแต่ละคนนั้นยังมีแตกต่างกันก็คือ คนที่มีรายได้สูงสุดแตกต่างจากคนมีรายได้ต่ำสุดคือ 10 หมื่นก็คือ 100,000 ครอบครัวนี้อาจจะมีปัญหาก็ได้คือ คนที่มีรายได้เยอะอาจจะคุยไม่รู้เรื่องกับคนที่มี รายได้น้อยนะ ฐานะความเป็นอยู่คนมีรายได้เยอะอาจจะขับเบนซ์ คนมีรายได้น้อยอาจจะ ขี่จักรยานนะ อันนี้อาจจะเป็นผู้จัดการธนาคารอาจจะเป็นผู้พิพากษาอัยการ คนนี้อาจจะเป็นรปภ.บางทีก็อาจจะมีปัญหาในครอบครัวกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเรา สนใจเรื่องเหล่านี้เราก็จะได้รู้ข้อมูลนะจะได้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดปัญหา อันนี้เป็น ความสำคัญของค่าการกระจายนะที่ยกตัวอย่างก็คือพิสัย แต่จริงๆแล้วนะค่าเฉลี่ยเลขคณิตมักจะใช้คู่กับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวนี้จะเป็นที่นิยมกันใน แวดวงสถิตินะตัวนี้นะ ในที่ยกพิสัยก็เพื่อเห็น อย่างง่ายๆแล้วก็รวดเร็วว่าเป็นความสำคัญ นะบอกให้รู้ความแตกต่างของ ข้อมูลในแต่ละชุดว่ามันมากน้อยแค่ไหนนะ ย้ำอีกทีหนึ่งข้อมูลดิบ เราไม่ต้องนะไม่ว่าจะมีกี่หมื่นกี่แสนข้อมูลก็แล้วแต่เรานำเสนอเพียง2อันสำคัญที่สุดเนี่ยคือค่าเฉลี่ยนะ กับส่วนเบนมาตรฐานแค่2อันเพราะเราต้อง ทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลนะค่าเฉลี่ย ค่าการกระจายให้ได้นะ มี อีกสิ่งหนึ่ง ที่เราควรจะรู้นะคือสิ่งนี้ ความแปรปรวน นะ กับ ส่วน เบี่ยงเบน มาตรฐานนะความแปรปรวนเราจะแทนด้วย s กำลังสอง ส่วนเบนมาตรฐานเราจะแทนด้วย s นะ ตัวนี้นะตัว s เฉยๆเนี่ย ใช้งานจริงตัวนี้นะมันใช้บอกความแตกต่างของข้อมูลนะใช้งานจริง ส่วนตัวนี้เรามันสวยแต่รูปนะสวยแต่รูป ก็คือไม่ได้เอาไปใช้งานจริงก็คือไม่ได้เอาไปคำนวณอะไรนะ สวยแต่รูป ใช้งานจริงคือใช้ในการคำนวณ ใช้ในอยู่ในสูตรในอะไรก็แล้วแต่นี่ใช้งานจริง อันนี้สวยแต่รูปนะแต่เราตัวรูปมันก็ว่า ในขณะที่มันเป็น s กำลังสองอยู่นะรูปมันก็จะเป็นจำนวนเต็มอาจจะเป็น25อาจจะเป็น18อย่างเงี้ยนะและอาจจะเป็น 3อย่างเงี้ยนะ ตัว s นะตัว s รูปของมันก็จะสวยแบบนี้คือไม่ค่อยมีทศนิยมแต่ว่า ถ้าถอดมาเป็น s เมื่อไหร่ที่จะใช้งานจริงแต่25นี่ยังโอเคว่ามันได้5แต่18ถ้าถอดออกมาเป็นรูทแล้วมันได้เท่าไหร่18 รูท ก็จะได้เป็นทศนิยม 4.2426 เนี่ย3มันเหมือนกันนะถอดรูทแล้วได้ 1.732 อะไรนี้นะเยอะนะ เพราะฉะนั้นรูปมันไม่ค่อยสวยตัว s เนี่ยแต่ใช้งานจริงนะใช้งานจริง ส่วนตัวนี้ รูปสวยว่ามันไม่ค่อยมีทศนิยมวุ่นวายมีก็มีไม่เยอะ ก็มาตัว s กำลังสองมักจะใช้ในการเขียนรายงานมันดูสวยดีนะ สองอันนี้เป็นบอกการกระจายเหมือนกันนะเราต้องรู้ แต่ส่วนเบนมาตรฐานนั้น บอกในสเกล กำ เอาไหม ส่วนเบนมาตรฐานนะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน มันจะบอกในสเกลเหมือนกับข้อมูลนะคือสเกลกำลัง หนึ่ง เหมือนข้อมูลนะ ส่วนความแปรปรวน มันบอกความแตกต่างในสเกลนะ ในสเกลกำลังสอง ในสเกล กำลังสองนะในสเกลกำลังสอง s กำลังสองมันก็บอกอยู่ ส่วนกำลังคือ s นะ บอกในสเกลกำลังหนึ่งเป็นแบบไหนเช่นบอกอย่างนี้นะ บ้าน A นะบ้านของ A กับบ้านของ B เนี่ย บ้านของ A กับบ้าน ของ B เนี่ยห่างกัน30เมตร ห่างกัน30เมตร30เมตร อันเนี้ยบอกแบบเนี้ย นี่บอกแบบนี้เรียกว่าบอกแบบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสเกลกำลังหนึ่ง แต่ว่าถ้าบอกอีกแบบหนึ่งก็คือ บ้านของ A กับบ้านของ B เนี่ยยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่บอกว่าบ้านของ A กับบ้านของ B อยู่ห่างกัน เท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าอยู่ห่างกันนะ รู้แต่ว่าบ้าน A กับบ้าน B จะมีสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ พื้นที่30ยกกำลังสองพื้นที่30ยกกำลังสองก็คือได้900ตาราง เมตร หรือ900เมตร กำลังสองเนี่ย บ้าน A กับบ้าน B อยู่ห่างกัน เพียงแต่แค่มี ห่างกันแค่มี พื้นที่สนามหญ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะมีพื้นที่900ตารางเมตรขวางกั้นอยู่ นี่ถ้าบอกเป็นความแปรปรวนแบบนี้มันจะงงนิดหน่อยมันบอกในสเกลกำลังสองนะ บอกในสเกลกำลังสองถ้าเป็นเม็ดเนี่ยยังพอจะ นึกภาพออกว่าเป็นตารางเมตรหรือจะเป็นข้อมูลอย่างหนึ่งเช่นเป็นบาทอย่างเงี้ย มันเป็นบาทเป็นบาทกำลังสองนึกภาพไม่ออกเป็นกิโลกรัมกิโลกรัมกำลังสองนึกภาพไม่ออกนะ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เขาพูดถึงความแตกต่างระหว่างข้อมูลเนี่ย ถ้าเราแปลงออกมาเป็นเม็ดได้เนี่ยถ้าบอกเป็น30เม็ดเฉยๆ A กับ B ต่างกัน ห่างกัน30เมตรอันนี้บอกแบบสเกลกำลังหนึ่ง แต่ถ้าบอกเป็น30ยกกำลังสองซึ่งมันจะได้900เลยนะ30กำลังสองจะได้900เนี่ย บอกเป็นอย่างนี้ A กับ B ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละบ้านแต่ว่ามันเหมือนว่ามีสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยขวางกั้นอยู่900ตารางเมตร เพราะฉะนั้นไอ้ตัว900ตารางเมตรตัวนี้เนี่ยนะ มันไม่ได้ใช้งานจริงเวลาจะใช้งานเราต้องเอา900เนี่ยมาใส่รูทเข้าไปนะถอดรูทเข้าไปจึงจะเหลือ30นะไอ้ตัวนี้เรียก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น S เอาไปใช้งานจริงนะแต่เวลาพูดก็พูด900ความแปรปรวน900ส่วนเบนมาตรฐาน30นะประมาณนี้นะเร็วๆไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะแค่นี้เป็นความสำคัญของการวัดการกระจาย